คำว่ารักมาเคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาค้นสืบข้อมูลนะครับผมว่านางเอกเบอร์หนึ่งของช่อง7เนี่ยนั่นก็คืออั้มพัชราภานะครับผมนั่นก็คือซุปตาของช่อง7สีนั่นเองนะครับนางเอกเบอร์ต้นเลยนะฮะของทางช่อง7สีนะครับซึ่งเนี่ยตั้งแต่เพลิงพระนางเนี่ยก็ไม่มีละครเลยนะครับแล้วก็มีข่าวว่าจะเล่นละครเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับผมแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเล่นเรื่องไหนคู่กับใครนะครับล่าสุดนะครับผมมีกระทู้พันทิปกระทู้หนึ่งนะครับเขาตั้งขึ้นมานะครับลุ้นละครใหม่ที่เตรียมจะเปิดในเดือนนี้นั่นก็คือเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับซึ่งเขาก็บอกนักแสดงแต่ละคนดูๆนั่นๆแต่ละค่ายแบบเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งประเด็นแรกนะครับผมที่ผมจะขอสืบค้นข้อมูลก่อนเลยนั่นก็คืออั้มพัชราภารับละครใหม่แล้วลุ้นว่าจะเป็นเรื่องอะไรและจะคู่กับพระเอกคนไหนเขาก็บอกว่าเดาว่าไมค์ภัครเดชนะครับผมก็เลยหาข้อมูลครับว่าเคยมีข่าวว่าอั้มพัชราภาเนี่ยจะรับละครเรื่องไหนหลังจากเพลิงพระนางเนี่ยก็ไม่มีละครเลยมั้งนะครับผมก็เลยไปเจอเว็บข่าวข่าวหนึ่งนะครับผมจากสยามดารา .com นะครับเขาลงข้อมูลไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับผมเดือนมิถุนายนนะครับคือกลางปีที่แล้วนั่นเองนะครับผมเขาได้บอกว่าสะพรึงละครใหม่อั้มพัชราภาแหวกแนวสวมบทพญานาคคาดปังแซงเพลิงพระนางนะครับ อันนี้ตอนแรกผมก็ยังอ่านหัวข้อแล้วก็ยังเดาอยู่ว่ามันเป็นข่าวโคมลอยหรือเปล่านะครับหรือมีใครแค่พูดถึงอะไรอย่างนี้เราต้องมาหาว่าต้นข่าวนั้นมันมาจากไหนนะครับในข่าวเขาก็เอาลงเอาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะอ่านกันต่อนะครับมาแล้วมาแล้วข่าวดีที่รอคอยสำหรับแฟนคลับนางเอกซุปตาตัวแม่อั้มพัชราภาชัยเชื้อที่แฟนๆเนี่ยรอคอยมาเนิ่นนานกับละครเรื่องใหม่นางเอกสาวเนี่ยรับเล่นละครเรื่องใหม่แปลกแนวแนวรักข้ามภพข้ามชาติสุดสะพรึงจัดเป็นเรื่องฮือฮาเพราะนางเอกตัวแม่บทท้าวดีนาคีสาวผู้เลอโฉมที่ตามคนรักด้วยแรงรักแรงแค้นข้ามภพข้ามชาติในละครเรื่องสร้อยนาคีอันนี้พล็อตมันจะคล้ายๆกับนาคีของทางช่อง3ปะไม่รู้นะครับผมซึ่งมันมีคนคอมเมนต์ในพันทิปไงบอกว่าไม่อยากให้มีคำว่านาคีเลยกลัวจะไปเปรียบเทียบกันนะครับและเขาก็เอารูปนะครับผมที่เป็นโพสต์นะครับของโอ๊ตมาตินนะครับโอ๊ตมาตินนี่เป็นเจ้าของห้องเสื้อนะครับที่สนิทกับอั้มพัชราภานะครับเขาเนี่ยได้ลงโพสต์ใน IG ไว้ว่าแม่ปิดร้านยาว6เดือนนะคะแอบไปคลอดน้องที่ลอนดอนแป๊บเจอกันอีกทีในละครเรื่องใหม่ของอั้มพัชราภานะคะซึ่งอันนี้น่าจะเป็นก่อนที่ข่าวจะมาลงแหละนะครับน่าจะเป็นกลางปีที่แล้วนะครับแล้วก็เขาบอกว่าม้า confirm เป็นที่เรียบร้อยเรื่องใหม่สะพรึงอั้มพัชราภาตืดๆๆนะครับผมอ่ะเขาก็แฮชแท็กอั้มพัชราภานะครับแฮชแท็กช่อง7สีนะคะอันนี้ก็เป็นเขาก็แค่บอกว่าเป็นละครเรื่องใหม่นะครับแต่เราต้องมาดูกันว่าทำไมถึงเขาแค่บอกว่าเป็นละครเรื่องใหม่นะกลับมาอีกทีนึงตอน ละครเรื่องใหม่เลยซึ่ง6เดือนนั้นก็จะน่าจะกลับมาอีกทีนึงน่าจะประมาณปลายปีมั้งนะครับและเราก็อ่านต่อดีกว่านะครับตามกระแสข่าวเมาส์มอยในโลกไซเบอร์ตอนนี้ข่าวว่ากำลังอยู่ในระหว่างการเตรียมงานอีกประมาณ6เดือนจะเปิดกล้องโดยมีโอ๊ตมาตินเจ้าของห้องเสื้อที่สนิทสนมกับอ้ำเป็นคนเนรมิตชุดปังๆให้แม่สวมใส่ในละครเรื่องนี้ ที่สุดของที่สุดว่ากันว่าละครเรื่องนี้เนี่ยสมใจนางเอกตัวแม่วิกเจ็ดสีที่เคยแจ้งสื่อแจ้งแฟนๆไว้ก่อนหน้านี้ว่าตนจะรับละครเรื่องใหม่ก็อยากรับบทที่แปลกแหวกแนวที่ผ่านๆมาแล้วก็มีคนนะครับผมเป็น IG นะครับผมชื่อว่าอยากบอกซุปตานะครับเขาเนี่ยก็ลงเรื่องสร้อยนาคีแล้วก็เป็นเรื่องย่อของเรื่องสร้อยนาคีครับเป็นนวนิยายนะฮะแล้วเขาก็บอกว่าปังมากแนวลึกลับมีพลังเวทนะครับแล้วเขาก็คอมเมนต์นะครับว่าปังมากแนวลึกลับมีพลังเวทแม้ยังไม่เคยเล่นรอดูจ้าเป็นหนึ่งในนวนิยายเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคของช่องเจ็ดสีสร้อยนาคีมีอัคคีนาคาแล้วก็สุริยานาคราชนะครับส่วนเรื่องย่อเลื่อนไปดูอีกหน้านะแฮชแท็กอ้ำพัชราภาแฮชแท็กสร้อยนาคีนะครับอันนี้เราก็ยังไม่รู้นะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้อมูลเนี้ยเท็จจริงแน่แค่ไหนนะครับซึ่งเรายังไม่รู้ว่าอ้ำพัชราภาเนี่ยเล่นเรื่องนี้จริงๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าจาก IG ที่เขาบอกว่ากลับมาอีกทีนึงละครเรื่องใหม่ของอ้ำพัชราภาซึ่งในตัวของอันนี้สำหรับข่าวที่ผมเจอนะครับซึ่งในตัวของโอ๊ตมาตินเจ้าของห้องเสื้อที่จะออกแบบเสื้อผ้าให้กับอ้ำพัชราภาเนี่ยเขาแค่บอกว่ากลับมาในละครเรื่องใหม่นะครับแต่ว่าเพจอยากบอกซุปตาเนี่ยอันนี้เราไม่รู้ว่าเขาเนี่ยได้ข้อมูลมาจากที่ไหนว่าเป็นเรื่องจริงนะครับอันนี้เราก็เดี๋ยวขอหยุดไว้ตรงนี้ก่อนละกันแล้วก็ขอไปข้ามไปอีกเว็บข่าวหนึ่งนะครับผมคมชัดลึก .net นะครับผมอันนี้ก็เป็นข่าวช่วงเดือนมิถุนายนเหมือนกันนะครับซึ่งช่วงนั้นเนี่ยผมยังไม่ได้ทำ YouTube เกี่ยวกับการดูพูดถึงเรื่องละครอะไรนู่นนี่นั่นนะฮะช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่แบบยังไม่ได้เริ่มทำนะครับก็เลยแบบว่ายังไม่ได้รู้ว่ามันมีข่าวนี้มาก่อนนะครับถ้าใครเคยรู้มาก่อนนี่ก็มีอะไรข้อมูลตรงไหนเนี่ยแชร์ก็ได้นะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับเว็บข่าวนี้เขาก็จะเปิดเผยข้อมูลที่มันมากกว่าข่าวของเว็บที่แล้วนะครับเขาบอกว่าละครเรื่องนี้ไงที่อ้ำพัชราภารับเล่นอันนี้จะมาไขความกระจ่างกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเปิดโพละครเรื่องใหม่ของอ้ำพัชราภาออสธีรศักดิ์เผยเตรียมกำกับสร้อยนาคีได้อ้ำพัชราภาชัยเชื้อรับบทเป็นนางเอกอึกอักพระเอกได้ไหมภัครเดชสงวนความดีหรือไม่เหตุบทมาอันนี้คือหัวข้อข่าวอะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวอ่านอีกรอบนึงนะครับผมดูงงๆนะออสธีรศักดิ์เผยเตรียมกำกับละครใหม่เรื่องสร้อยนาคีได้อ้ำพัชราภาชัยเชื้อรับบทนางเอกอึกอักพระเอกได้ไหมภัครเดชสงวนความดีหรือไม่ เหตุบทมา นะครับประมาณนี้เขาก็บอกว่าตัวของออสธีรศักดิ์นะครับผมเขาเป็นผู้กำกับของค่ายกันตนานั่นเองซึ่งแน่นอนถ้ามีเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของกันตนาแน่ๆซึ่งถ้าเป็นพญานาคเนี่ยต้องพูดถึงเรื่อง CG อย่างแน่นอนนะครับอ้ำพัชราภาเนี่ยเขาบอกว่าได้อ้ำพัชราภามาเล่นเป็นนางเอกส่วนพระเอกเนี่ยยังอึกอักอยู่ว่าได้ไหมภัครเดชหรือเปล่านะครับเดี๋ยวอ่านเนื้อหาให้ฟังแล้วกันนะครับตรงตัวกระทู้พันทิปเนี่ยที่เขาเดาว่าไมค์ภัครเดชเนี่ยผมว่าน่าจะมาจากข้อมูลข่าวตรงนี้แน่เลยนะเขาบอกว่าก่อนหน้านี้อ้ำพัชราภานางเอกเบอร์หนึ่งของวิกหมอชิตเนี่ยตกปากรับคำกำลังจะเล่นละครอีกครั้งซึ่งประจวบเหมาะกับกระแสข่าวที่ลือกันว่าละครที่นางเอกรับนั้นเนี่ยเป็นของค่ายกันตนาและออสธีรศักดิ์นะครับผู้กำกับฝีมือดีกำกับล่าสุดสัมปทานหัวใจนะฮะที่มีพี่เวียกับพี่สานะครับเล่นคู่กันนะครับอันนี้คือเรื่องล่าสุดนะครับผมโดยพบออสในกิจกรรมชวนเพื่อนอินไปกับไปฟินกับนายหัวนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมของนั่นแหละเรื่องสัมปทานหัวใจนะครับจึงมาตอบคำถามได้ความว่าเห็นทางผู้ใหญ่พูดกันว่าบทมาตอนนึงแล้วเห็นว่าเป็นแนวลึกลับเกี่ยวกับพญานาคใช่เป็นแนวลึกลับนะใช่เรื่องสร้อยนาคีไหมคะเขาบอกว่าใช่นะเรื่องนี้นางเอกต้องสิงร่างด้วยอันนี้ผมยังไม่รู้เรื่องเลยครับรู้สึกว่าเรื่องนี้เอฟเฟกต์ต้องเยอะ CG เยอะแน่นอนแต่เราไม่รู้อย่างไรนะเรายังไม่ได้คุยกันเป็นจิตจลักษณะให้พูดเป็นเปอร์เซ็นต์กับอ้ำลงละครเรื่องนี้ก็คงอย่างนั้นแหละเพราะว่าอ้ำเขาอยากเล่นอีกสักเรื่อง นะครับอันนี้เป็นของตัวผู้กำกับเองนะครับผมที่มาบอกนะฮะว่าแบบว่าเดี๋ยวจะสรุปสั้นๆให้ฟังนะครับผมว่าจะอะไรยังไงนะฮะเขาบอกว่าเห็นทางผู้ใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าบทมาตอนนึงแล้วเป็นละครลึกลับเกี่ยวกับพญานาคแต่เขานักข่าวก็ถามว่าใช่สร้อยนาคีไหมเขาบอกว่าใช่นะอันนี้คือแหละอันนี้คือบทที่แบบว่าบอกเลยว่าข้อมูลเนี่ยมันเท็จจริงแล้วนะครับมันคือเรื่องจริงแล้วนะครับคือสร้อยนาคีเป็นละครนะครับที่กำลังจะถูกสร้างโดยค่ายกันตนานะครับคือพระเอกนี่ผู้กำกับก็คือออสธีรศักดิ์นะครับผมเขาก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเอฟเฟกต์ CG อะไรเงี้ยต้องเยอะแน่นอนนะครับผมแล้วเขาบอกว่าใช่อ้ำหรือเปล่านะครับนักข่าวถามเขาบอกว่าคงเป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่าอ้ำเนี่ยเขาอยากจะเล่นอีกเรื่องนะครับ อันนี้คือออกจากปากของผู้กำกับเองเลยนะครับซึ่งเราก็ต้องติดตามกันนะครับเขาบอกว่าเมื่อได้อ้ำมาร่วมงานแล้วจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็มันยากไหมนะครับเขาบอกว่าไม่ยากนะเวลาเล่นละครอ้ำโอเคเลยทำการบ้านดีนักข่าวก็ถามว่าประกบไหมภัครเดชเขาบอกว่าโอ้อันนี้ยังไม่ทราบเลยเพราะเราเองก็ไล่ปิดกล้องละครเรื่องอื่นอยู่ถือว่าบทจะมา1ตอนแล้วยังไม่ได้อ่านคือแบบว่าเขานักข่าวก็ถามว่าใช่ไหมไมค์ภัครเดชไหมนะครับซึ่งอันนี้ไม่รู้ว่านักข่าวเนี่ยถามแบบนี้เพราะว่าไปรู้มาจากไหนแต่ว่าผู้กำกับเขาบอกว่าโอ้อันนี้ยังไม่ทราบเลยว่าเป็นใครนะครับผมเดี๋ยวอ่านกันต่อเลยแล้วกันนะครับผมเหมือนมีข่าวว่าต้องหานางเอกอีกคนมาเล่นกับอ้ำเขาบอกว่าไม่รู้รายละเอียดเรายังไม่ได้คุยกับใครเขาแค่เกริ่นๆว่าจะมีละครอีกเรื่องได้ทำจริงเมื่อไหร่สักปลายปีไหมผมยังไม่รู้เลยเหมือนเป็นการคุยปากเปล่ากับตุ๊กตาจิตรดาผมยังไม่ได้คุยเลยเขาแค่บอกว่ามีบทมาเรื่องนึงยังไม่ได้คุยอะไรจริงจังถ้าทำจริงต้องพลิกโฉมการกำกับมาแนวลึกลับต้องดูบทก่อนว่าจะแนวไหน และเราจะช่วยกันอย่างไรเราตั้งใจทำงานแบบนี้เราต้องไปไหว้พญานาคไหมคะไม่รู้ว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเอาจริงๆพระเอกประกบอ้ำยากไหมผู้กำกับเขาบอกว่าถ้าเวียคิวน่าจะยากผมยังไม่ได้ดูบทเลยมันเลยพูดยากนะว่าจะเป็นใครเราต้องดูก่อนว่าเป็นแบบไหนนักข่าวก็ถามต่อว่าถือว่าเป็นความลับในองค์กรไหมเขาบอกว่าผมไม่รู้นะว่าเขาปิดหรือเปล่าแล้วก็หัวเราะนะครับเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยมีความลับกันแล้วมั้งแล้วก็ผู้กำกับนี่เขาก็เป็นคนบอกเองนะครับเดี๋ยวขอสรุปข้อมูลตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับก็เขาก็พูดไปเรื่อยๆนะครับผมเกี่ยวกับบทนี่นั่นคือเป็นการคุยกันปากเปล่ายังไม่ได้พูดแบบว่าเป็นจริงจังแต่รู้ว่าบทเนี่ยมาแล้วนะครับแต่ว่าอ้ำเนี่ยแน่นอนนะครับผมก็ถามว่าเอาจริงๆเนี่ยพระเอกเอามาประกบอ้ำเนี่ยมันยากไหมนะครับผู้กำกับเนี่ยเขาไม่ได้พูดว่าไมค์ภัครเดชเนี่ยจะอันนี้หรือเปล่านะเพราะว่าในข้อมูลตรงท่อนที่แล้วที่นักข่าวถามคือบอกว่ายังไม่รู้เลยยังไม่แน่นอนแต่เขาบอกว่าถ้าเป็นเวียเนี่ยคิวน่าจะยากซึ่งผู้กำกับเนี่ยเกริ่นออกมาแล้วว่าถ้าเป็นเวียเนี่ยน่าจะยากแสดงว่าตัวผู้กำกับเนี่ยน่าจะเล็งเวียไว้มากกว่านะสำหรับที่ผมอ่านจากข้อมูลตรงนี้นะครับ
คุณไม่เข็ดหรือไง
ก็นั่นมันน้องนายถ่ายนี่ แต่นี่ฉันถ่ายฉันไม่โพสต์รูปให้ใครดูหรอก ฉันเก็บไว้ดูคนเดียว ฉันเก็บไว้ดูแล้วเดี๋ยวฉันเบื่อฉันก็ลบไปเลย ฉันไม่ชอบเก็บไว้นาน สักรูปไหมล่ะ
ซึ่งข้อมูลมีเท่านี้เลยนะฮะข้อมูลมีเท่านี้นะครับผมก็เครดิตจากคมชัดลึก .net นะครับข้อมูลเมื่อประมาณครึ่งปีที่แล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวสรุปกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมโอ้โหอันนี้เป็นเรื่องราวที่แบบว่ามาคุยกันได้ยาวอยู่เหมือนกันนะครับเนื่องจากสืบเนื่องมาจากกระทู้พันทิปที่บอกว่าอ้ำเนี่ยจะมีละครใหม่นะครับซึ่งเนี่ยเดือนนี้เนี่ยอาจจะเปิดนะอาจจะเตรียมเปิดละครในเดือนนี้นะครับมีความอาจจะนะครับแล้วก็มีข้อมูลสืบเนื่องมาจากห้องเสื้อนะครับผมเจ้าของห้องเสื้อคนสนิทของอ้ำพัชราภาที่ลง IG เอาไว้นะครับว่าจะไปลอนดอนนะครับแล้วก็จะกลับมาอีกทีนึงตอนเปิดละครเรื่องใหม่ของอ้ำพัชราภานะครับแล้วพอผมหาข้อมูลต่อไปเนี่ยก็ไปเจอในเว็บไซต์คมชัดลึกครับซึ่งเป็นข่าวที่ผู้กำกับเนี่ยออกมาพูดเองเลยนะครับผมว่าเนี่ยได้อ้ำเนี่ยมาเป็นนางเอกในเรื่องสร้อยนาคีนะครับซึ่งผู้กำกับเนี่ยเขาก็ยืนยันแล้วว่าเป็นเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับพญานาคมีการใช้CG นะครับนักข่าวก็ถามอีกทีนึงว่าพระเอกเนี่ยใช่ไหมภัครเดชไหมผมย้ำอีกทีนึงนะผมไม่รู้ว่านักข่าวเนี่ยเขาเอามาจากไหนว่าไมค์ภัครเดชเนี่ยจะเล่นนะครับซึ่งตัวผู้กำกับเองก็บอกว่าโอ้อันนี้ยังไม่ทราบเลยครับเพราะว่าเราเองก็ยังไล่ปิดกล้องละครเรื่องอื่นอยู่นะครับแต่ว่านักข่าวเขาก็ถามไปเรื่อยๆจนถึงท่อนหนึ่งที่แบบว่าเอาพระเอกเนี่ยมาประกบอ้ำเนี่ยยากไหมหาคนมาประกบอ้ำเนี่ยยากไหมผู้กำกับเขาบอกว่าถ้าเป็นเวียร์ ศุกลวัฒน์เนี่ยคิวน่าจะยากนะครับซึ่งผมเลยคิดว่าถ้าคิวได้พระเอกมีความเป็นเวียสูงนะผมคิดว่าน่าจะเป็นเวียมากกว่าไมค์หรือเปล่านะครับแล้วสำหรับพวกคุณเนี่ยคิดว่าเป็นใครเพราะว่าปีนี้เนี่ยเวียเนี่ยรู้สึกว่าจะถ่ายผู้บ่าวอินดี้ยาหยีอินเตอร์อยู่นะครับซึ่ง อีก2เรื่องแล้วก็อีกเรื่องนึงอ่ะเรื่องของกันตนาอยู่เหมือนกันนะครับของกันตนาอีกเรื่องนึงก็คือยอดรักนักรบนะครับส่วนเรื่องพัชรมนตาเนี่ยน่าจะถ่ายปิดกล้องไปแล้วมั้งเพราะว่ากำลังจะเข้าแล้วนะครับน่าจะกำลังถ่าย2เรื่องอยู่นะครับแต่ว่าเวียก็ถ่าย2เรื่องนี้อยู่นะครับส่วนไมค์ภัครเดชเนี่ยก็มี ซีรีส์ของทางพอดีคำซึ่งก็เป็น2เรื่องเหมือนกันเราต้องมาดูกันว่าพระเอก2คนนี้คนไหนมีคิวหรือไม่ถ้าไม่มีคิวเลยอาจจะเป็นพระเอกคนอื่นคุณก็คิดดูว่าจะเป็นใครที่มาประกบอั้มได้นะครับ โอเคข้อมูลมีประมาณนี้ครับถ้าผิดพลาดประการใดนี่ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันนะครับอาจจะแบบติดขัดข้อมูลมึนงงอยู่นะก็ใครฟังจบนี่ก็ถือว่าแบบว่าคงจะเข้าใจและเก็ตไปพร้อมๆกันนะครับโอเคครับขอบคุณทุกคนมากด้วยกันที่เข้ามารับชมและฟังนะครับผมมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันลงไปในใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
คำว่ารักมาเคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
เมื่อตะวันยังขึ้นทางทิศตะวันออกเธอก็บอกว่าเรายังมีลมหายใจ มีผู้คนดิ้นรนมากมายแต่ก็คนหาไปกันในของวิเศษแย่งชิงกันไม่ได้สนใจแค่จะเป็นจะตายอะไรเป็นต้นเหตุ คนเลวๆอยากได้มาครอบครองต่อให้ได้จับจองก็คงเป็นแค่เศษคุณธรรมเธอไม่มีในใจไม่ว่าคิดจะทำอะไรก็คงเกิดอาเพศ คนอย่างเราอยู่ยังเสือไม่ว่าจะอยู่เหนือหรือใต้ยังเข้มแข็งและกล้าหาญก่อนคนผ่านที่คิดการใหญ่ไม่เคยกลัวไม่เคยแกล้งไม่ให้ยอมข่มเหงง่ายๆเมื่อตะวันยังขึ้นทางทิศตะวันออกเธอก็บอกเรายังมีลมหายใจ คนอย่างเราอยู่ยังเสือไม่ว่าจะอยู่เหนือหรือใต้ยังเข้มแข็งและกล้าหาญคนผ่านที่คิดการใหญ่ไม่เคยกลัวไม่เคยแกล้งไม่ว่าจะข่มเหงง่ายๆเมื่อตะวันยังขึ้นทางทิศตะวันออกเธอก็บอกว่าเรายังมีลมหายใจ